สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ
โบวี่ค่ะ
วันนี้อยู่ในรายการ
กล้า
ลองไหม
ไหม วันนี้เราอยู่ที่สวนงูสถานสาวภานะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาจับงู
จับงูแล้ววันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนเนาะวันนี้เรามากับใครคะ
ใช่ เรายังมีแขกรับเชิญอีก2คนที่จะมาร่วมสนุกกับเราด้วยค่ะ
เราไปเจอแขกรับเชิญเรากันเลยไหม
ไปเลยไหมคะ
ไปเลยไหม
ไปเลย
เออนี่ไงเข้าไปสิเขามาจับแบบ
มันถึงเวลาที่จะต้อง เฉลยกันแล้วค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกัสครับ
ชื่อดาวค่ะ
คุณดาวกับคุณกัสเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับงูไหมคะ
เท่าที่เคยมีมาก็คือเคยถ่ายรูปกับน้องครั้งหนึ่งแล้วแบบเขาเอางูมาแขวนคอเราเนี่ยซึ่งเป็น texture ที่แบบว่ารู้สึกแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ทันได้ตั้งตัวว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าตามคลิปที่เราดูเนี่ยซึ่งมันก็เป็นข่าวที่แบบว่าข่าวงูกินคนงูกัดคนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นก็เลยฝังใจไปว่า งูมันน่ากลัวนะใช่
ของคุณดาวก็ประมาณนี้นะคะ
ของผมอาจจะไม่มีประสบการณ์จับงูเหมือนกับเราแบบเฮ้ยแต่ว่าผมจะเป็นประมาณช่วงตอนเด็กๆผมเวลาชอบเปิดดูคลิปงูใช่ป่ะแล้วเวลางูมันฉกคนมันแบบ แล้วมันเร็วแล้วมันน่ากลัวมากแล้วผมลองคิดว่าถ้าผมโดนงูกัดเองน่าจะหลบไม่ทัน
แล้ว ทั้งสองคนพร้อมที่จะไปจับงูกันหรือยังคะ
พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมเลยค่ะ
อืมไม่ครับ
คือแขกรับเชิญเรายังไม่พร้อมแต่ใจพิธีกรเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยไหม
ไปเลยไหมคะ
ไปเลยไหม
เลย
ตรงนี้
คืออะไรครับเนี่ย
คำถามแรกที่เราจะอ่านก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าถูกงูพิษกัดเพราะผิวหนังบริเวณที่ถูกกัดมีรอย A รอยลึกชัดอยู่2จุดมีเลือดออกแต่บางครั้งอาจพบเพียงจุดเดียว B เป็นรอยขีดข่วนต่อกันเป็นแนวเราจะไปแนวฉีกหรือว่าเราไปแนวแบบว่าเชื่อถือได้
เอาเราก็ต้องไปเชื่อถือได้สิเราไปเอาวิชาการ
เอา A
ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เห็นปะล่ะเราตอบแบบมีหลักการข้อที่2กันดีกว่า ถ้าถูกงูเห่าพ่นพิษใส่ตาต้องทำยังไง ข้อ A อะ ให้รีบขยี้ตาแล้วก็ปาดพิษออกแล้วไปโรงพยาบาล B ใช้น้ำสะอาดล้างหรือน้ำเกลือล้างแล้วไปโรงพยาบาลเราตอบ B เราตอบ B อุ้ย
มันดึงออกมาได้ด้วยเหรอมันพังปะเนี่ย ยาว
รู้สึกอยากถ่ายมากทุกคนคือน้องตัวใหญ่มาก
มันใหญ่เกินอ่ะ
ยกเลิกการถ่ายงู
ไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่
แต่ว่า
แอบน่ากลัวอยู่
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ถ่ายกับพี่งูเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่กลัว แต่พอไปถ่ายจริงๆอะ น้องมันแบบ มันยุบยับอะ
น้องไม่ได้แข็งนะทุกคนคือน้องนุ่มนิ่มเหมือนโมจิคือแบบน่ารักมาก
งั้นเราไปถามอีกสองคนนั้นดีกว่าว่า หลังจากถ่ายกับพี่งูแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนจับอะไรวะเหมือนจับกระสอบทรายเลยกระสอบทรายที่ข้างในมันมีน้ำ
มันยังไงนะ
มันอธิบายด้วยมันเฮ้ยอ่ะ มันเฮ้ยอ่ะ เข้าใจไหมครับคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ มันอย่างนั้นเลยคุณต้องมาลอง
โอเคนะ
โอเคนะ แต่ว่า
ก็โอเคนะ
โอเคนะ
โอเค
ข้างหลัง
เชื่อมันก็โอเคนะพี่ว่ามันก็ไม่แย่เลยมันเป็นอะไรที่ใหม่ ใหม่ๆ แต่ว่า เหมือนจับอะไรสักอย่างเละๆ
มันดุยๆอยู่ที่
แล้วมันเนื้อเข้าใจคำว่า
แขน
texture งูปะไม่เข้าใจมาจับ
เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้ว อาหารก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้
โอ้น่ากินมาก
ว เดินสวนงูเหนื่อยมากพิธีกร
มา เรามาเริ่มจานแรกกันเลยเลยค่ะ เป็นตอนนี้เรามาลองชิมกันดีกว่า
อ๋อ
ว่ามันคืออะไร
เหมือนหนังจระเข้เลยเนาะ
ไม่ใช่บ้าเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ หนังไก่
ปลาไก่ทอด
อืม
หนังไก่ทอด
หนังไก่นะครับนี่
ไก่ชนิดไหน
จาน
อืม
ก็มี
อร่อยนะ
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ อร่อยเลยอร่อยอร่อย
อืม
อะไรแต่กระดูกไก่แข็งไปหน่อยไก่แน่นะ
ไก่อันที่สองกันเลยค่ะ
จานที่สองจะเป็นอะไรดีต้มไก่ไหม
เอ้า
ต้มยำไก่ไหม
ไก่อีกแล้วเหรอ
ไก่อีกแล้ว
ใช
ทุกคนดู love ไก่หนึ่งสองสาม
่
อาจจะแบบไก่
เอ้ย
อืม
เลิศเลยล่ะ รสชาติต้มยำมีความแบบว่า
กลมกล่อมเนาะ
ไม่แบบว่าไม่เปรี้ยวเกินไม่เค็มเกินแบบว่ากำลังดีทุกรสชาติอยู่ในนี้แล้วอะแต่ว่าไม่มากเกินเป็นมิตรเหมือนกัน
เป็นมิตร
ราคาก็เป็นมิตรนะ
น้องดูเป็นมิตรเออราคาก็เป็นมิตรเหมือนกัน
ผมชอบ texture เนื้อไก่
อร่อยมากอืมไก่
เนื้อไก่เป็นยังไง
น่าจะเป็นไก่บ้านบ้านเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนาะ
อืมหนึบๆอร่อยดี
เฮ้ย
เมนูที่สามกันเลยค่ะ เมนูอันนี้
นะจ๊ะ
อันนี้
เป็นผัดฉ่าเนื้ออะไรสักอย่าง
เนื้ออะไรล่ะ
ผัดฉ่า
อาจจะหมูป่า
เนื้อไก่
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 ผัดฉ่าไก่
อีกแล้วค่ะอันนี้เนื้อไก่ค่ะอันนี้ก็เนื้อไก่เหมือนกัน
มาลองกันดีกว่า
เอ๊ะเป้งเป้งเป้งอากัดถูก อืม
ครับ ดาวครับ ไก่ไม่ใช่เหรอ
ไม่หนูเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะ
อืมกลิ่นหอม
อืม อืม หอมผัดฉ่าจัดอืม
อืม
อืมอืมอืม
หอมมาก
ผัดฉ่าที่ถูกต้อง
อ่าแล้วเราก็มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วเป็นเมนูพิเศษที่เราอยากจะแนะนำให้แขกรับเชิญเราได้ชิมกัน
หน้าตาเหมือนปลาดุก
เออใช่ไหม
ใช่
แต่ปลาดุกมันต้องมาเป็นตอนไหมคะแบบว่า
อ้าว
ไม่แบบว่า feel ปลาดุกฟูอ่ะ
ไม่ได้เป็นแบบนี้เหรอ
ใช
อ
อ่
แบบสั
ื
า
บสับสับป่นป่นมาปลาดุกฟู
ม
เรามาลองชิมกันดีกว่า
เออหนึ่งสองเชี่ยมามา
รสชาติเป็นไงคะ
เป็นปลาดุกที่มีกระดูกเยอะอยู่
ก้างค่ะก้าง
สรุปก็
เนาะ ก็กระดูกก้างปลากระปลาก้างก้างก้าง
อาจจะเผ็ดไปนิดนึงคนไม่ชอบเผ็ดอาจจะกินไม่ค่อยได้เผ็ดไปหน่อย แบบถ้าคนที่ชอบเผ็ดอะอร่อย
อืม
อร่อยเลย
แล้วแบบว่ามันหอมเครื่องสมุนไพรขึ้นมาเลยนะ
กินหอมมาก
ชัดเลย
เดี๋ยวชอบเมนูไหนมากที่สุด
ช่วงนี้ แล้วก็ลองมาเป็นอันนี้
ต้มไก่ แล้วก็ไก่ทอด
แล้วก็ลองมาเป็นอันนี้
อันนี้ไก่ผัดฉ่า
อ่า
อันนี้ เมนูสุดเกลียดอาจจะไว้สุดท้ายก่อนเพราะว่าไม่ค่อยชอบความแบบว่ากลิ่นสมุนไพรเท่าไหร่
อ่า
หนึ่ง
อืม
ไก่ทอด
อันที่สอง
อ่า
ไก่ผัดฉ่า
อันที่สาม
ไก่ต้มไก่ต้ม
อืมไก่ต้ม
อันที่สี่
อ่า
อืม
ปลาดุก
แล้วเราก็กินอาหารกันมาพอสมควรแล้วคือแขกรับเชิญเราก็กินแซ่บอิ่มหนำสำราญ
ใช่
อร่อยมาก
จ้า
มันถึงเวลาแล้วไหมคะ
มันถึงเวลาที่จะต้อง เฉลยกันแล้วค่ะนะ
เลย
เออ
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 กับข้าวในวันนี้ของเราก็มี
เมนูวันนี้
เราคืออะไรคะ
ไก่ทอดของเรานะคะคือ น้องกบทอดกระเทียมค่ะ
อันที่สองของเราก็จะเป็น
จระเข้ผัดชา
ว้าว
โอ้โห
ต่อไปเมนูที่สาม อันนี้
อะไรอะ
อ่า
อันนี้เราปกติใช่
ไก่
ไก่บ้าน
ไก่บ้านต้มย
ใช
อ่า
่
โอ
อ่
แล้วก็
เค
า
มีเมนูสุดท้ายที่เราแนะนำมากๆเลย
เป็น signature วันนี้
ำเมนูสุดพิเศษเลยใช
signature ของวันนี้เลย
อ่่าคุณการ์ด
ครับ
พร้อมหรือยังคะ
แล้วมันอร่อยด้วยนะ
อืมคืออะไรอ่ะบอกมาที่มันคืออะไร
ให้เดาดีกว่า
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ปลาไหล
อ่าปลา
ก็กระดูกไง
ปลาไหลผัดเผ็ด
ไหลอาจจะคลับคลาคลับคลา
ปลาไหลปลาดุก
กระดูกไง
เออ
อ่าเฉลยเลยอยาก
จริงๆแล้ว มันคือ
วางเลย
น้อง งูเห่าผัดเผ็ด
อ่าเห็นหน้าขึ้นมาในหัว
ตะดา
เออ แล้วมันอร่อยด้วยนะ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากกินพวกน้องๆสัตว์น่ารักน่ารักกันมา
เออ ดีเลยล่ะ
อ้าว
อืมเป็นแต่ร้านทำดีนะ มากมากคือแบบว่าไม่รู้เลยว่าแบบแต่ละอันเป็นอะไร
อืม
แล้วกบก็แบบถ้าให้พูดในความ ที่ตอนแรกก็แบบว่า อาจจะเดาๆออกบ้างว่าอันเนี้ยเป็นกบนะอะไรเงี้ยแต่ว่าสดมากสดมาก
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้อจระเข้แบบไม่มีกลิ่นอะไรที่บ่งบอกอะไรเลยมีแต่ใช่อันเนี้ย
อืมไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยเหมือนหมูเลย
อร่อยมาก
เว้ย
มากๆอันนี้ก็ ไม่ออกเหมือนกันเพราะว่า มีแต่กลิ่นแบบสมุนไพร
อืมน้องสับมาด้วยแหละมันก็เลยแบบว่า
อืมมัน
ไม่รู้ว่าน้องคืออะไร
มีความ ใช่แต่อันนี้แซ่บอีหลีค่ะ
ไม่รู้แบบไม่รู้เลยอ่ะ
ไก่ต้มยำไก่บ้านแนะนำ
อี
แล้วผมจะกินไก่ทอดกระเทียมผมยังไงตอนเนี้ย
กินต่อได้เลยเนี่ยน้องเชิญชวนแล้ว
อร่อยนะ
แต่พอแบบว่าได้รู้ความจริงแล้วเนี่ยมันก็กินต่อมันก็ยังไงยังไงนะทีนี้แต่อร่อยอร่อยทุกอันเลย
แต่กินจนอิ่ม
อืมก็ข้าวหมดจานอ่ะ ก็ข้าวหมดจานอ่ะอุ้ยท้องฟ้าร้องแล้วนี่เราถึงเวลาที่จะต้อง
อาจจะต้องไปแล้วหรือเปล่า
อาจจะต้องไปแล้วเนาะ
เทพเจ้าสายฟ้าจุติ
อ่า
นี่ เราไปหนีฟ้ากันดีกว่า
อ่า
จริง
หนีฟ้า
ใช่
อ่าแล้วเราก็มาถึงแบบท้ายรายการแล้วเนาะแล้ว
ค่ะ
EP หน้าของเราเนี่ยจะไปเจอกับอะไรเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ
ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนแต่วันนี้ก็ต้อง
อ่ะ ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย